วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ตำแตงหมูกรอบสตอครับผม สตรอเบอรี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แคบหมู ถ้าว่าเพื่อมันบ่กรอบนะพี่น้อง <laughs> อันนี้เฮ็ดเองพี่น้อง บ่าวแม็กเฮ็ดเองครับผม ลองเบิ่ง สีออกสีเข้มๆ จักหน่อย เกือบไหม้ครับผม มาลองเบิ่งว่ามันสิกรอบบ่กรอบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห คักๆ เลยเด้อครับผม นี่ๆๆๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวแม็กคิดว่าจะกรอบอยู่ครับผม เอามา มา ซดตำบักแตงก่อนครับ โอ้ เผ็ดขนาดพี่น้อง โอ้ย ได้เรื่องครับ เบิ่งแหน่พี่น้องนี่ บ่าวแม็กสิให้เบิ่งใกล้ๆ ครับผมนี่ เหลืองไอ้ฮ้ายนี่ มาลองกัดเบิ่งนำกันพี่น้อง <coughs> สิกรอบบ่ ตอนใหญ่ๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง จั่งคักเนาะ ได้การพี่น้อง คักขนาดเลย บ่าวแม็กเฮ็ดใส่หม้ออบลมร้อนครับผม มันก็เลยบ่ค่อยกรอบปานใดครับ เบิ่งสตรอเบอรี่งามๆ พี่น้อง หวานฉ่ำดีขนาดครับ สุดยอดเลย ตำบักแตง ลองเบิ่งนี่พี่น้อง มันก็กรอบ มันก็กรอบพี่น้อง หวานฉ่ำ โอ้ย สะออนพี่น้อง หมากแตง ตำหมากแตงครับพุ้นนะ แซ่บอีหลี พี่น้อง อร่อย หวาน ครับ โอ้ หวานจุ้ยๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี ตรงสามชั้นเพิ่นนี่นุ่มขนาด เพราะ